สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะที่ทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ไปดาวกันค่ะ วันนี้มาซ่อมดาวนะคะ วันนี้มาซ่อมดาว ลาวก็รวยไปแล้วนะคะ ได้03นะสำหรับดาว เอ้ยสำหรับลาวพัฒนานะคะ ทุกคน มาลุ้นดาวอีกนะคะ ดาวก็วัดใจอีกแล้วนะคะ ทุกคน เป็นเพียงแค่แนวทางนะ สำหรับดาวนะคะ ดึกแล้วหนูตาลายหมดแล้วเนี่ย คือจะบอกว่าพรุ่ง จะอาจจะไม่ได้ลงคลิปให้3วันนะทุกคน เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ ไม่สามารถลงแนวทางดาวให้นะ ถ้าว่างจะลงดาวให้นะคะ แต่ว่าหุ้นอื่นอาจจะแบบไม่ได้ลงให้นะคะ เพราะว่าไปต่างจังหวัดไม่สะดวกนะคะ แต่ว่าถ้าในกลุ่มก็จะลงให้ตลอดอยู่แล้วนะคะ เผื่อใครสนใจ แนวทางของเราเนาะ แบบว่า เอ๊ะ ทำไมเราหายไปไหนอะไรอย่างนี้นะคะ มาวันอังคารนู่นแหละถึงจะแบบว่าลงแนวทางให้ปกตินะคะ ทุกหุ้นเลยนะที่ว่า นี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน แต่ว่าในกลุ่มอะลงให้อยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่สะดวกทำคลิปไง แต่ว่าเป็นแบบอยู่ในกลุ่มเนี่ยเราลงให้ได้นะคะ วินให้เลยจะบอกว่าถ้าใครจะแยกดาวนะ ถ้าใครจะแยกดาวนะคะ 10 14 17 51 54 58 เมื่อเช้านี้ดาวเรามาไหม ดาวเราไม่มานะ ดาว VIP นี่ก็คือไม่มาใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึง ดาว VIP นี่คือ อ๋อ ดาว VIP มานะ ดาว V มา0ใช่ไหม ได้08 แต่ดาวปกติก็คือหลุดนะคะ อ่ะ 10 14 17 51 54 58 ถ้าแยกดาวนะคะ 21 25 28 32 36 39 21 25 28 32 36 39 นะคะ ซื้อ 21 อย่าลืม 27 นะ แต่หนูว่ามันเยอะเกินไปที่เราจะสามารถจะเจาะได้นะคะ ทุกคนจะวินให้เอานะคะ ถ้าใครอันก็ต้องมีตัววิ่งรูปอยู่แล้วนะ วินให้เลยนะคะ 21 เดี๋ยวจะเน้นให้นะ คือมีอยู่ในนี้หมดแล้วหนูวินให้ไงเห็นไหม <laughs> 13มันก็37อะไรอย่างเงี้ย หนูก็ไปวินให้อยู่แล้วก็เลยแบบมาใส่แบบนี้นะคะ ทุกคน เขาจะกลับบ้านแล้ว หนูยังไม่เสร็จ เลย เดี๋ยวนะคะ อ่ะ เขาแยกกันแล้วนะคะ ก็คือมีอยู่ในนี้หมดแล้วแหละ แต่ว่าเราแยกให้เฉยๆนะทุกคน ไม่มีแค่29เป็น26เป็น29แค่นั้นเองนะทุกคน เอาจริงๆ อ่ะ ถ้าจะเบิ้ลนะ ถ้าจะเบิ้ลก็เบิ้ลไปเลย6ตัวนี่แหละ เหมือนนอยเห็นไหม นอยก็เบิ้ล <laughs> เบิ้ล33นะ 1 1 5 5 0 0 7 7 2 2 3 3 แก้วลุ้นอันนี้ นะฮะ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  เด่นเด่น พรุ่งนี้เด่นไปเลยนะคะ เด่นไปเลยก็คือ 3 กับ 6 ค่ะ 32 36 39 62 65 69 32 36 39 62 65 69 นะคะ 32 36 39 62 65 69 นะคะสำหรับตัวเด่นถ้าใครไปตัวเด่น โอ้แม่จ๋า เห็นไหม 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 แม่จ๋าเลย ขีดเส้นใต้นะคะทุกคน แก้วชอบ3ตัว เป็นคนชอบ3ตัวนะ <laughs> 2ตัวก็นี่เลยนะคะ ที่ชอบ ที่ชอบนะ ที่ชอบ ที่หนูชอบนะ นะฮะ นะฮะ อ่ะ ดาวปกติกับดาว VIP จะไม่ได้ลงคลิปให้นะทุกคนเท่าอย่างอื่น แต่ว่าถ้าดาวมีโอกาสจะลงให้เลยนะ ดูไปดูก่อนว่าจะยังไงนะทุกคน ประมาณนี้ อ่ะ ถ้าใครนะก็นี่ค่ะ เข้ากลุ่มได้นะทุกคนนะ นี่ นี่ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ